สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการของโคตรดีนะครับผมกันอีกครั้งนะครับก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับเกือบ3สัปดาห์ได้มั้งนะครับแต่ที่จำไม่ผิดก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆหลักๆคือมีของความขี้เกียจ burnout หลายๆอย่างเละตุ้มเป๊ะนะครับก็เลยแบบว่าคือตอนแรกกะว่าจะเอาคลิปอย่างอื่นลงแต่ก็รู้สึกว่าแบบมันดูประหลาดๆอ่ะก็เลยกั้นหาคลิปมาลงแล้วก็อย่างนึงช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อ่านหนังสือการ์ตูนเลยก็ว่าได้นะครับไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนิยายหรืออะไรที่ซื้อมาช่วงนี้มันแบบมันไม่โดนใจผมอะมันก็เลยแบบเราก็เลยไม่ค่อยได้อ่านตอนเนี้ยผมก็เลยแบบไม่รู้จะอ่านอะไรนะครับอยากอ่านมังงะอยากการ์ตูนก็เลยแบบ ไม่รู้จะอ่านอะไรดีไม่อยากซื้อด้วยนะครับแบบรู้สึกเปลืองตังค์สมัยนี้หนังสือการ์ตูนแม่งแพงไงซื้อนิยายกูดูคุ้มกว่าก็เลยหาการ์ตูนเก่าในบ้านตัวเองอ่านนะครับในห้องตัวเองอ่านก็เลยไปเจอมังงะเรื่องนึงที่แบบเอ้ยไม่เคยรีวิวแล้วก็อย่างหนึ่งที่ไม่ได้รีวิวเนี่ยก็เพราะว่ามันมี movie แล้วด้วยมันมีหนังของมันนะครับซึ่งผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยดูไปแล้วแหละดังนั้นมันก็แบบเฮ้ยไม่รีวิวดีกว่าแต่ไปมาพอไปอ่านอีกรอบนึงเฮ้ยมันต้องเอามารีวิวแล้วป่าวะคือมันแบบมันมีเอกลักษณ์กับความต่างของมันเยอะมากนะครับซึ่งในหนังเนี่ยมันก็มีแต่พออ่านเป็นมังงะมันอินกว่าผมรู้สึกอย่างนั้นนะดังนั้นก็เลยคิดว่าเราจะเอามาพูดถึงกันบ้างก็ดีนะครับกับการ์ตูนเรื่องนี้ครับผมรักไร้เสียงนั่นเองครับผมมีทั้งหมด7เล่มจบนะก็ นี่ครับ ขอไปถือนะกันนะขอเอาให้ดูคร่าวๆคนหลายๆคนคงรู้จักเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่ต้องบอกเลยว่ามีเป็นมูฟวี่นะครับแล้วก็เสียงตอบรับดีคนไปดูเยอะอยู่นะครับนั่นแหละซึ่งผมก็มีโอกาสไปดูในโรงนะครับครั้งเดียวแล้วก็นั่นแหละไม่ได้ดูซ้ำอีกเลยนะส่วนใหญ่ก็คืออ่านซ้ำเอาเฮ้ยผมจำได้เลยว่าหลังออกจากโรงเสร็จผมแบบอันนี้นะกลับมาอ่านต่ออีกรอบเลยนะแบบเฮ้ยอยากซึมซับอะแล้วตอนนั้นเพลงแบบเพลงมันยังอะไรยังอยู่ในหัวไงโอ้มันอินจริงโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเร็วๆง่ายๆกันเลยนะครับรักไร้เสียงก็เป็นหนังสือการ์ตูนของรักพิมพ์เนาะนะครับผมด้านรอบตัวหนังสือเนี่ยก็นะครับดูรอบๆกันหนังสือก็ธรรมดานะครับมาดูปกนอกปกในกันนะครับผม ด้านในเป็นภาพขาวดำนะครับเป็นภาพสเก็ตล่างไม่ได้สเก็ตหรอกเป็นภาพตัดเส้นเฉยๆเนาะไม่ได้ลงน้ำหนักลงภาพสีอะไรขนาดนั้นแต่แบบนี้สวยดีนะครับผมว่าสวยดีน่ารักเลยเพิ่งเคยเห็นกันนะไม่เคยแกะออกมาดูเหมือนกันในหน้าของด้านของปกนอกเนี่ยนะครับก็ธรรมดานะทั่วไปไม่ได้แข็งไม่ได้อ่อนจนเกินไปเนาะเป็นปกมันๆใสๆนะครับกิมมิคนึงที่ผมชอบตั้งแต่ผมอ่านเรื่องนี้แล้วผมชอบรูปเล่มที่กิมมิคของมันจะเป็นเนี่ยครับในแต่ละเล่มเนี่ยเนื้อหาเป็นประมาณไหนตรงตัวปกจะเป็นตัวละครนำสองตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยตัวพระนางแล้วกันเรื่องอย่างนี้กันตัวพระนางที่จะอยู่ในรูปแบบนั้นอย่างอันเนี้ยเป็นในช่วงประถมเนาะนี่นะครับเห็นไหมช่วงเนื้อหาประถมอันนี้ก็โตแล้วช่วงมัธยมแล้วนะครับเนื้อหาว่าไปไหนทำอะไรพล็อตจะคร่าวๆประมาณนั้นเลยนะครับมีติดไว้ประมาณนี้ซึ่งก็เนี่ยมันก็สวยดีมันกิมมิกนะครับจะเล่มสุดท้ายเลยนะครับมันจะเล่าเรื่องราวว่าในเล่มนั้นเนี่ยจะมีเนื้อหาประมาณไหนรออยู่คือถ้ายังไม่อ่านก็ไม่รู้หรอกแต่พอไปอ่านปุ๊บเท่านั้นแหละเฮ้ยหน้าปกแบบต้องหันกลับมาดูหน้าปกเลยว่าเนื้อหามันอย่างนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละเป็นลูกเล่นที่ดีนะครับซึ่งก็ราคาอยู่ที่เล่มละ65 บาทนะครับมีทั้งหมด7เล่มเนาะไม่รู้ตอนนี้รักพิมพ์ยังขายอยู่ไหมนะแต่เหมือนจะยังเห็นเป็นแพ็คชุดขายอยู่นะไม่นานมานี้เหมือนเคยเห็นแวบๆแต่ก็ไม่ชัวร์นะครับใคร สนใจก็ไปหาซื้อกันได้เนาะก็เรื่องนี้นะครับเขียนโดยอาจารย์โยชิโทกิโออิมะนะครับผมหรือโออิมะนะครับไม่มั่นใจถ้าอ่านผิดพลาดอะไรไปขออภัยแล้วกันนะครับก็นั่นแหละนะครับเนื่องจากเป็นมังงะก็เลยเป็นอาจารย์คนเดียวเนาะรูปเล่มไม่มีอะไรนะด้านในกระดาษก็เป็นธรรมดาเป็น eye care สีขาวนะครับผมว่ามันเนี่ยธรรมดาธรรมดานะครับก็ไม่ถึงขั้นว่า eye care ด้วยก็เป็นสีขาวปกติคือมันไม่มีอะไรมากผมว่าหลายๆคนก็รู้จักนะครับดังนั้นในเรื่องย่อเนี่ยเอาจริงก็ไม่อยากเล่าเพราะว่าบอกตรงว่าโมโซตัวเหล็กนะแต่ก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะพยายามเล่าเรื่องย่อเผื่อใครไม่เคยดูแล้วกันนะเรื่องย่อเนี่ยนะครับก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับผมขอสรุปรวบย่อง่ายๆมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการไถ่บาปแล้วกันนะมันเหมือนกับการไถ่บาปของตัวละครพระเอกนะครับนำเรื่องอันนี้จะเป็นช่วงวัยประถมนะเอานี่กันช่วงโตแล้วนะครับมัธยมหน่อยก็จะเป็นเนื้อเรื่องของอิชิดะโชยะนะครับผมขอเรียกว่าอิชิดะแล้วกันนะครับผมชอบเรียกอิชิดะเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเขาคือผู้ชายในเรื่องเนาะที่บอกว่าไถ่บาปเนี่ยคือยังไงที่บอกว่าไถ่บาปเพราะว่าตัวอิชิดะนะครับในวัยประถมเนี่ยในเรื่องในช่วงวัยประถมเขาเนี่ยเขาเนี่ยคือเด็กแก่นคนหนึ่งอ่ะเด็กขี้แกล้งเด็กจอมบูลลี่คือหัวหน้าคือใจแอนนะครับใจแอนของเรื่องในช่วงวัยเด็กของเขานะด้วยความที่แบบเป็นเด็กที่ชอบความตื่นเต้นชอบความเร้าใจประมาณนั้นมันก็เลยแบบชอบอะไรแปลกใหม่หมดจนวันหนึ่งเนี่ยก็เลยเจอกับตัวละครนักเรียนใหม่ที่ย้ายเข้ามาในช่วงวัยประถมอย่างนิชิมิยะโชโกะนะครับหรือเรียกโชโกะแล้วกันนะครับขี้เกียจโชโกะเนี่ยนะครับคือเธอเป็นเด็กสาวหูหนวกนั่นเองพออิชิดะเห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบเรียกว่าไงดีความสนใจในวัยเด็กอ่ะมันเหมือนเจอของเล่นใหม่อะไรอย่างนั้นเลยมันคือแบบผมอาจจะพูดดูแย่แต่มันคืออย่างนั้นจริงๆด้วยความที่เป็นเด็กประถมนะมันด้วยความแบบไม่มีความยั้งคิดยั้งทำอะไรมากดังนั้นอิชิดะก็เลยแบบเริ่มที่จะกลั่นแกล้งโชโกะเพราะว่ามันน่าสนใจนั่นแหละนะครับพอการกลั่นแกล้งไปมาเนี่ยมันก็ตอนแรกมันก็สนุกเฮฮาธรรมดาไม่ได้มีอะไรอาจารย์ผู้ใหญ่ก็หัวดอก็เรียกปล่อยปละละเลยแล้วกันนะครับแบบทำไม่สนใจพอมีเรื่องใหญ่มาก็อีกเรื่องนั่นแหละจนอิชิดะวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้รับผลกรรมของตัวเองการกลั่นแกล้งที่เขาโดนเนี่ยมันก็เริ่มมีโดนฝั่งนู้นฝั่งนี้โดนเพื่อนโดนอะไรแบบต่างๆหักเหลี่ยมโหดบ้าๆประมาณนั้นจนสุดท้ายอิชิดะก็กลายเป็นนั่นแหละครับเป็นคนที่โดนกลั่นแกล้งเสียเองประมาณนั้นแล้วก็สุดท้ายในช่วงมัธยมเนี่ยก็เลยไล่เพื่อนไล่อะไรไปเลยชีวิตตกต่ำนั่นเองแต่เขาไม่ได้คิดแค้นนะเพราะโตขึ้นเขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำมันแย่ก็เลยทำให้ตอนหลังเขาก็เลยเลือกที่จะไถ่บาปนะครับจนเลือกที่จะไปเจอกับตัวโชโกะอีกครั้งนะครับหรือนิชิมิยะของเราอีกครั้งเลยนางเอกเรื่องเนี่ยนะครับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งไปเจอในที่นี้ก็คือเพื่อไถ่บาปหรืออย่างอื่นแล้วเรียบร้อยนะครับนั่นแหละซึ่งเนื้อหาตอนนั้นเป็นยังไงก็ใครที่เคยดูมูวี่ก็คงดูนะว่าสุดท้ายตัวเนื้อหาเป็นยังไงต่อเอาง่ายคือทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีโอกาสสานสัมพันธ์คุยกันมากขึ้นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตบาๆไปเนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมแนวเนี่ยจะบอกว่าเป็นแนว romance ก็ไม่ได้บอกตามตรงเพราะว่าด้านหลังเขาเขียนว่าดราม่าแบบจุกๆเลยนะครับดราม่าด้านหลังเนี่ยนะฮะ ด้านหลังแบบของเล่มเนี่ยเขาเขียนว่าดราม่านะครับมันคือดราม่าจริงๆอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันคือดราม่ารักไร้เสียงคือชื่อมันแบบยังไงเดี๋ยวมันไม่มีความแบบรักเลยไม่มีคำว่า love ใดๆในเรื่อง คือมันมีแต่แบบวัตถุประสงค์หลักของเรื่องหรือจุดประสงค์หรือธีมหลักหรือ main ของเรื่องอ่ะมันทุกอย่างมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความดราม่าความไอ้นี่ล้วนๆซะมากกว่าเยอะซะมากกว่าเป็นจุดหลักไม่ใช่ความรักมีแต่มันไม่เด่นเท่าตรงนี้นะครับมันมีนะครับแซมคือเนื้อหามันก็เป็นเรื่อง dark dark เลยก็ว่าได้นะครับก็นั่นแหละโดยรวมคือประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องย่อความประทับใจไม่ต้องพูดถึงคือผมชอบแนวนี้อยู่แล้วนั่นแหละข้อดีหลังจากกลับมาคือเลยรู้สึกว่าไอ้ห่าคือผมแบบหาดูการ์ตูนแนวนี้ไม่ได้จริงๆว่ะทั้งอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าอยากหามังงะดูหาชื่อก็แบบไม่มีเรื่องไหนมันดีเลยคือเรื่องราวความรักบางเรื่องมันอ่อนสำหรับผมอะมันดราม่าก็ไม่สุดคือผมแบบเวลาอยากหาการ์ตูนโรแมนติกดราม่าดูเนี่ยก็จะแบบกลับไปดูโทระโดระอย่างเดียวเลยดูไปหลายรอบแล้วคืออันนั้นผมรู้สึกว่ามันจุกดีมันไอ้นี่ดีแต่มันอาจจะไม่ดราม่าหนักแต่พอกลับมานั่งอ่านเรื่องเนี้ยเฮ้ยแม่งดราม่ามันแบบจุกจุกจุกอะคือแทบทุกเล่มผมจะรู้สึกแบบมันเหมือนเราโดนบีบคอตลอดอะมันอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราแบบโดนเขาบีบอย่างเดียวเลยมันมีบางช่วงที่คลายบ้างให้รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคหน่อยแต่แบบมันก็ไม่ปล่อยมืออย่างเราเนี่ยคือเนื้อหาเรื่องอะผมชอบองค์แบบนี้มากเพราะมันจุกอกมันดราม่ามันแน่นอะเป็นไงไหมแบบอ่านดราม่าแล้วแบบมวนท้องอะผมเป็นประมาณว่าแบบพออ่านเกี่ยวกับพวกดราม่าหน่อยมันจะแบบมีความมวนท้องรู้สึกแบบมันจุกอกประมาณนั้นอะมันจะเข้ามาจุกอกได้อย่างเดียวนั่นแหละครับซึ่งผมเลยชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากเพราะมันจุกอกผมนั่นแหละพอมาอ่านอีกรอบก็รู้สึกว่าเฮ้ยการ์ตูนรักแบบโอ้ยเกือบ10 ปีที่ผ่านมามันไม่มีเรื่องไหนแบบถ้าจะให้พูดก็สเกลเท่าเรื่องนี้มันก็มีน้อยมากมันมีน้อยจนแบบนับเรื่องได้การ์ตูนดราม่าแนวโรแมนติกของผมมันก็มีเยอะแต่ผมให้ dark ดราม่ามันเรื่องนี้ว่ะแล้วก็เลยเนี่ยมันต้องวนกลับมาพูดเรื่องดราม่าหรือความ dark เลยนะความ dark ของเรื่องนี้มันเยอะจริงๆนั่งอ่านแบบยิ่งโตขึ้นเราแบบมันเป็นเรื่องที่เน้นจิตวิทยาพอตัวกันนะความรู้สึกผมนะมันจะมีเรื่องบางเรื่ององค์บางองค์ที่แบบว่าพอเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามัน dark อ่ะพอโตขึ้นมันเห็นเอาจริงมันเขียนว่า15 ปีอายุ15 ปีขึ้นไปอันนี้จริงเพราะว่ามันมีฉากที่เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายนะครับซึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะมันไม่ใช่มันมีไม่ได้แค่ฉากหลักด้วยนะมันมีฉากที่เยอะด้วยหลายๆเรื่องตัวพระเอกด้วยความที่พอโตขึ้นก็เป็นคนมืดมนมากขึ้นมันอะไรหลายอย่างมันเลยแบบทำให้องค์ประกอบของเรื่องมันดีอ่ะมันดีในแบบความมืดๆ dark ดีของมันนะครับนั่นแหละโดยส่วนตัวแล้วก็ถ้าให้เล่าเรื่องแบบความต่างระหว่าง movie กับตัวของมังงะเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ามันต่างกันนะต่างกันไม่ได้ต่างกันที่ธีมเรื่องนะต่างกันที่เนื้อหานะครับคือเนื้อหาใน movie เนี่ยเอามาไม่หมดแต่ในมังงะเนี่ยเขาก็ใส่สุดเท่าที่ใส่ได้คือผมว่ามันยังมีบางองค์ประกอบที่เนื้อหามันยังไม่ได้เล่าแต่มันก็ไม่เท่าไหร่เพราะมันก็ขมวดปมแบบกระชับให้แล้วว่าเอ้ยเจอกันบ้างอะไรบ้างเอ้ยมีตัวละครนี้ยังอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ใน movie เนี่ยมันจะตัดช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่อินเหมือนกันนะคือมันจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบเริ่มแตกสลายของกลุ่มเนี่ยใน movie มันจะแบบตรงนั้นมันจะกระชับเกินมันจะเร่งเกินเลยในเล่มเนี่ยเนื้อหาความดราม่าของแบบกลุ่มเพื่อนของกลุ่มไอ้ทำหนังเนี่ยนะครับในเรื่องจะมีแบบกลุ่มที่ตั้งใจทำหนังกันด้วยอันนั้นมันมีดราม่าไอ้ตรงในหนังสือมันจะดีกว่าสำหรับผมนะนั่นแหละครับมันมีปมมันมีอะไรที่แบบผมว่ามันจุกกว่าแล้วก็ด้วยความที่ว่าลายเส้นเป็นขาวดำแล้วยิ่งแบบมันใช้ได้อะ ภาพสีมันก็ดีแต่พอมันขาวดำมันไงเดี๋ยวมืดมนไปกับมันอ่ะนั่นแหละครับมันเป็นการ์ตูนที่บอกเลยเขาว่ารักไร้เสียงตอนแรกผมจำได้ผมอ่านตอนมัธยมแบบมัธยมปลาย ม.4 ม.5 เองมั้งนะครับแล้วแบบตอนนั้นมันเราก็นับว่ายังเด็กนะเราอ่านแล้วคิดว่าเฮ้ยเราอยากอ่านโรแมนติกน่ารักน่ารักโอ้โหอ่านแล้วแบบแมงดาชิบเป่งนะครับจุกอกทุกดอกคือซึมอ่ะคืออ่านแล้วรู้สึกว่าเราซึมหลายๆจังหวะเลยนะนั่นแหละครับเรื่องนี้มันก็เลยเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมชื่นชอบนะครับดังนั้นนั่นแหละนะครับก็เลยแบบอยากเอามาแนะนำเผื่อใครยังไม่เคยอ่านแนวมังงะเอาจริงผมว่ามันก็หลายปีแล้วแล้ว movie ก็ยังไม่เหมือนยังหาดูลิขสิทธิ์ดูในสตรีมมิ่งไม่ได้นะดังนั้นก็ใครที่สนใจนะครับอยากลองกลับมาอ่านผมแนะนำใครที่แบบเคยดูแล้วเฮ้ยลืมเนื้อหาไปแล้วผมแนะนำลองหาซื้อได้ก็ดีนะครับถ้ามันราคาแพ็คชุดมันถูกนะไปลองหาในเว็บรับพิมพ์ดูแล้วกันว่ามันมีโปรโมชั่นหรืออะไรไหมถ้ามีหรือยังขายอยู่ก็แนะนำนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้อะมันแบบมันโอเคเลยใครที่ชอบแนวดราม่ามีความ dark หน่อยมีความแบบมืดมนซึมอะไรหลายอย่างโอ้ยน่าอ่านนะครับน่าแต่ก็ไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาพวกโรคทางด้านจิตใจนะครับในระดับหนึ่งพวกซึมเศร้าหรืออะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันก็หนักหน่วงพอตัวมันรู้สึกซึมกระเทือผมรู้สึกอย่างนั้นนะก็แล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันแต่ก็แนะนำสำหรับใครที่ชอบสายนี้ชอบ dark dark จุกอกแล้วอันนี้แนะนำเลยนะครับก็นั่นแหละในช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมอาจจะรีวิวการ์ตูนแนวนี้เป็นหลักนะครับคืออยากกลับมาอ่านมังงะก็เนี่ยแหละอ่านแต่ของในบ้านนี่แหละดังนั้นบางเรื่องที่ยังไม่เคยมารีวิวก็เลยแบบเดี๋ยวจะเอากลับมารีวิวให้ฟังกันหลายๆเรื่องก็สนุกนะครับคือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่สนุกแต่แค่ว่าที่ผมไม่เอามารีวิวเพราะว่ามันมี movie แล้วเนาะผมคิดว่าหลายคนคงเคยดูแล้วแต่แบบตอนนี้มันก็หลายปีแล้วอ่ะดังนั้นก็เผื่อเด็กบางคนไม่เคยรู้จักนะครับแล้วชอบแนวดราม่า dark เรื่องนี้แนะนำนะครับกับรักไร้เสียงเลยในเรื่องต่อไปก็จะประมาณนี้จะเป็นเรื่องแนวความรักซึ่งผมก็นั่นแหละชอบอยู่แล้วและหาอ่านไม่ค่อยได้แต่ก็มีอีกหลายเรื่องที่แบบยังไม่ได้เอามารีวิวด้วยแหละมันก็เลยแบบสะดวกดีตัวเองก็ได้อ่านสนุกด้วยนั่นแหละครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยลืมนะครับแล้วก็ใครที่สนใจแนวสตรีมมิ่งนะครับไปสามารถไปดูได้ในTwitch นะครับ Hyperboy เนาะลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ให้เอาจริงก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ยิง stream หรอกแต่ช่วงไหนมายิงก็นั่นแหละเดี๋ยวก็เข้าไปดูกันได้ไปนั่งคุยกันนะได้นะครับผมเผื่อไว้นะครับโปรโมทไว้ก่อนเดี๋ยวเหมือน Facebook กันแหละนะครับเปิดเพจแล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยขออภัยสำหรับคนที่มาติดตามในเพจนะโอเคก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขออภัยที่หายไปห่างหายไปนานจะพยายามกลับมาให้เหมือนเดิมให้ได้นะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ